I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลพอแล้วจริงหรือกับตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ หลังจากที่ได้เห็นลิเวอร์พูลโดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่รักคู่แค้นนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกจากการถล่มประตูใส่ไม่ยั้งในศึกแดงเดือดที่ราชมังคลากีฬาสถานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคำถามที่ตามมาก็คือเจอร์เก้นคล็อปคนพอใจกับขุมกำลังที่มีอยู่ในมือณเวลานี้จริงๆหรือไม่ ย้อนกลับไปในศึกเลสวอร์เวอร์ชันไทยแลนด์กันก่อนในขณะที่เอริกเทนฮากส่งนักเตะ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงชุดใหญ่ลงสนามอย่างพร้อมหน้าแต่ทีมชุดแรกของนายใหญ่หงส์แดงลิเวอร์พูลกลับมีเพียงแค่โรเบโตเฟอร์มิโนลุยดิอาร์ตจอร์แดนแฮนเดอร์สันโจโกเมสและอาริชอนเบเกอร์เท่านั้นนะครับที่ลงไปประคับประคองน้องๆซึ่งผลงานที่ออกมาก็คือ สามสิบ นาทีแรกพวกเขาเสียไปถึงสองลูกจากความผิดพลาดของเกมรับที่ประกอบไปด้วยตัวสำรองและแข้งดาวรุ่ง ทีมชุดที่สองนะครับที่ลงเล่นในช่วงนาทีที่ สามสิบ ถึงนาทีที่ หกสิบ ได้เห็นเจมส์มิลเนอร์อเล็กออกเล็กเชมเลน เจอมาติปเคอร์ติโจนและคอตัสซามิการ์สลับหน้ากันลงมา แต่ก็เสียประตูอย่างรวดเร็วจากความผิดพลาดของลิสวิลเลียมจนทำให้ครึ่งแรกโดนนำไปถึงสามประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังมีการเปลี่ยนตัวอีกครั้งในนาทีที่ หกสิบเอ็ด ก็ได้เห็นชุดใหญ่ไฟกระพริบไม่ว่าจะเป็นแผงแบ็กโฟร์ยามเวอร์กิลฟันไดอิบราฮิมาโกนาเต้แอนดรูโรเบอร์สันและเทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โนส่วนด้านกลางก็ประกอบไปด้วยฟามินโย นาบีเกตาและตีโกอาคันตราด้านบนสามตัวมีดาวินนูนเยสได้ประเดิมสนามนัดแรกพร้อมกับโมซาลาและเจ้าหนูทอมฮิล แต่กลายเป็นว่าชุดนี้ฮะเจาะแนวรับแมนเชสเตอร์ที่มีทั้งดาวรุ่งและตัวสำรองไม่เข้าแถมโดนประตูที่สี่จากลูกสวนกลับอีกต่างหากจบเกมเลยแพ้ยับเยินถึงสี่ประตูต่อศูนย์ มีความเป็นห่วงเกิดขึ้นว่าดูจากคุณภาพตัวสำรองแล้วเจอร์เก้นคล็อปน่าจะหาแดนกลางเข้ามาเพิ่มเติมอีกสักคนให้มันอุ่นใจกว่านี้จะดีไหมการคว้าดาวินนูเยสเป็นเรื่องที่ดีที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธแม้จะมีเวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีในเกมแรกแต่เขาก็แสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณหลายๆอย่างที่น่าพอใจในแนวรุก ส่วนเสียงค่อนแคะว่าจะเป็นนิวแอนดี้แคโรหรืออะไรก็ตามแต่นั่นเป็นเพียงแค่การปั่นกระแสในโลกโซเชียลมีเดียเท่านั้น แต่การไร้ซึ่งมิดฟิลด์ตัวกลางในการเสริมทัพก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่ากังวลใจสำหรับแฟนบอลอยู่ไม่น้อยเมื่อดูจากคุณภาพแดนกลางในเกมล่าสุดอย่างไรก็ตามเมื่อดูจากบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปก็ดูเหมือนว่าเขาน่าจะพอใจกับสิ่งที่มีอยู่แล้ว และสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้พ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์แบบหมดรูปไปไม่ใช่เพราะการที่ไม่มีนักเตะใหม่ในแดนกลางแต่เป็นเรื่องของระยะเวลาในการเตรียมทีมมากกว่า เราควรจะยิงประตูได้ในช่วง สี่ นาทีสุดท้าย แต่ก็อย่างที่ได้เห็นฟุตบอลก็คือเกมที่วัดกันที่ผลงานการแข่งขัน และเราก็ทำทุกอย่างเพื่อมัน แต่เราก็ยังต้องเตรียมทีมเพื่อลงเล่นในซีซั่นใหม่นี้อีกด้วย เรามีโอกาสเตรียมทีมเตรียมตัวมาเล่นในเกมนี้ เราจะต้องแบ่งออกเป็น สาม ทีม และลงเล่นทีมละ สามสิบ นาที เรามีเวลาซ้อมเพียงแค่ แปด วันกับนักเตะกลุ่มใหญ่ ส่วนพวกที่ไปเล่นในระดับทีมชาติก็เพิ่งมาเพิ่งได้ลงซ้อมเพียงแค่ สาม วัน จะบอกว่านี่เป็นข้อแก้ตัวก็มองได้ แต่ในสภาพความเป็นจริงมันเป็นแบบนั้นจริงๆ อย่างไรก็ตามมันก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลแพ้กับเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสิบแปด จากนั้นพวกเขาก็จัดเต็มซื้อนักเตะแบบแทบจะทุกตำแหน่งไล่ตั้งแต่ฟาบินโย อาริชอนเบเกอร์ นาบีเกตา และชารันชากิลีซึ่งหมดไปกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ แต่พอแพ้กับราชันชุดขาวในรอบชิง ยู ซี แอล เมื่อสองเดือนก่อนก็กลายเป็นกับว่าพวกเขาเดินหน้าคว้าตัวสองดาวรุ่งอย่างฟาบิโอ คาวาโย และคาวินฟิลิป รวมทั้งการทุ่มเงิน แปดสิบห้า ล้านปอนด์กับเดวินนูนเยสเท่านั้น ซึ่งในตอนแรกก็ดูเหมือนว่าน่าจะเพียงพอกับการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้า แต่ถ้าหากพอมาแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยับเยินถึง สี่ศูนย์ เสียงเรียกร้องหากองกลางเก่งๆอีกสักคนก็ดังตามมา อย่างไรก็ตามเจอร์เก้นคล็อปมองว่าความพ่ายแพ้ดังกล่าวยังไม่ใช่เรื่องที่จะต้องคิดหนักถึงขนาดต้องซื้อนักเตะใหม่เพิ่มเติม ซึ่งเขายืนยันด้วยตนเอง ซึ่งสิ่งนี้เราได้แสดงเห็นนั่นก็คือเราไม่ได้เซ็นสัญญากับนักเตะใหม่เพราะว่าเราแพ้ต่อเรอัลมาดริดในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลายคนมองว่าเราพลาดแชมป์ระดับเมเจอร์เมื่อสองรายการ แต่เรารู้ว่าเรื่องแบบนี้มันอยู่ในโชคและสิ่งอื่นๆอีกด้วย ผมมองเห็นพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมและสามารถผสมผสานให้ทีมดีขึ้นกว่าเดิมได้ เราทำให้แตกต่างจากเดิม เชื่อมั่นมากกว่าเดิม สงบยิ่งกว่า และมีชีวิตชีวามากขึ้น นี่คือทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เจอร์เก้นคล็อปกำลังบอกให้ทุกคนว่าทีมของเขานั้นพร้อมอยู่แล้วทุกตำแหน่งไม่มีอะไรต้องกังวล รอแค่เวลาในการหล่อหลอมกันให้เป็นหนึ่งเดียวก่อนจะเปิดฤดูกาลแค่นั้น อาเดรียนเชื่อดิอาซยิ่งโหดหลังได้ทำงานตั้งแต่ปรีซีซั่น อาเดรียนนะครับนายประตูมือสามของลิเวอร์พูลเชื่อว่าลุยดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียเพื่อนร่วมทีมนั้นมีศักยภาพที่จะพัฒนาการเล่นขึ้นไปอีกขั้น หลังได้ทำงานหนักร่วมกับทีมในช่วงปรีซีซั่นแบบเต็มๆดิอาซย้ายจาก เอฟ ซี ปอร์โตในช่วงกลางฤดูกาลแต่ก็สามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งอาเดรียนก็มองว่าหากเจ้าตัวได้ทำงานหนักร่วมกับทุกคนในช่วงปรีซีซั่นผลงานของดิอาซในฤดูกาลใหม่นั้นจะยิ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนมากขึ้นว่าเขานั้นยอดเยี่ยมมากเพียงไหน แน่นอนที่สุดภาษาอังกฤษของเขาปรับปรุงขึ้นมากเช่นเดียวกันนะครับ อาเดรียนกล่าวถึงพัฒนาการของดิอาซที่อยู่ระหว่างการทัวร์เอเชียด้วยกันกับทีม ผมคิดว่าเขาปรับตัวได้ดีมากกับทีมในช่วงเวลาที่ย้ายมาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์เขาทำได้ดีมาก แต่มันก็เป็นปรีซีซั่นครั้งแรก และกลุ่มนักเตะลาตินกำลังเติบโตขึ้นร่วมกับดาวินนูนเยสเช่นเดียวกัน เราพยายามช่วยเหลือพวกเขามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้กับการปรับตัว ดาวินได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษง่ายและรวดเร็วในสนาม แต่ฟุตบอลเป็นภาษาสากลอยู่แล้ว ผู้รักษาประตูสเปนกล่าวต่อไปว่าลุยส์ ดิอาซอยู่ในฤดูกาลแรกของเขากับเราน่าเหลือเชื่อมาก และเราหวังว่าเขาจะยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างนี้ และดาวินจะปรับตัวได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน เขาดิอาซไม่มีวันหยุดนิ่ง เขามีชีวิตชีวา เขาสร้างสรรค์มาก การเลี้ยงบอล การยิงประตู นี่คือนักเตะระดับท็อป เขาแสดงให้เห็นมาแล้วในฤดูกาลแรกร่วมกับเรา ฤดูกาลนี้มันสำคัญมาก เพราะว่าเขาตั้งมาตรฐานเอาไว้ค่อนข้างสูง ผมบอกกับเขาก่อนนั้น ตอนนี้เขาต้องรักษาระดับ หรือแม้แต่พัฒนาให้ดีกว่าเดิม ฟานเดเบิร์กสุดกระหายอยากจะพิสูจน์ตัวเองกับลิเวอร์พูล เชฟฟานเดเบิร์กนะครับกองหลังดาวรุ่งชาวฮอลแลนด์สุดกระหายที่อยากจะสร้างความประทับใจในการกลับมาเล่นกับหงส์แดงลิเวอร์พูลอีกครั้งในฤดูกาลนี้ หลังที่ผ่านมานะครับได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับเปรสตันนอร์ทเอนด์ในเดอะแชมเปี้ยนชิพ ฟานเดเบิร์กครับลงเล่นไปถึง หกสิบเอ็ด นัดตลอด สิบแปด เดือน ในการยืมตัวให้กับเปรสตันซึ่งเจ้าตัวก็หวังจะกลับมายังถิ่นแอนฟิลด์เพื่อพิสูจน์ตัวเองให้เห็นสิ่งที่เขาเรียนรู้มา การทัวร์ทั้งหมดมันมหัศจรรย์มาก ผมเคยเดินทางมาเอเชีย แม้แต่ตอนที่เราไปถึงกรุงเทพ การสนับสนุนมันน่าเหลือเชื่อมาก แน่นอนว่าคุณรู้สึกว่าลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ แต่ผมไม่เคยคาดคิดว่าผู้คนมากมายขนาดนี้จะเข้ามาดูเราซ้อม แม้ก่อนหน้านี้ด้วยเช่นเดียวกัน มันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม มันเป็นอย่างนี้เสมอ ผมรู้ตอนที่ผมกลับไปที่บ้าน ก็คือมันบ้ามาก อย่างไรก็ตามคุณก็ไม่คาดคิดว่าอีกฟากหนึ่งของโลกจะเหมือนกัน พูดกันตามตรง ผู้คนที่นี่ตกหลุมรักลิเวอร์พูลเช่นเดียวกัน มันยอดเยี่ยมมากที่ได้เห็น นอกจากนี้เจ้าตัวยังได้พูดถึงการซ้อมอันหนักหน่วง เพื่อให้นักเตะทุกคนพร้อมที่สุดสำหรับฤดูกาลใหม่ เราฝึกซ้อมหนักมาก สภาพอากาศก็ทำให้มันไม่ง่ายเช่นเดียวกัน มันค่อนข้างร้อนที่นี่สำหรับทุกคนก็เป็นการเรียกความฟิต จังหวะ และทุกอย่างกลับมา โดยเฉพาะผมกำลังจะไปถึงจุดนั้น ผมคิดว่าคนอื่นก็จะไปถึงจุดนั้นเช่นเดียวกัน ฉะนั้นผมจึงอยากขอโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองกับลิเวอร์พูลอีกครั้ง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับ ซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I need that story I used to hear.